สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่อง Mix Channel X2 นะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกัน ในรอบ หลายหลายใจไหมนะครับ หลายเดือนก็จะได้นะครับ กลับมาคลิปแรกของปีวันนี้เรามาอยู่ประวัติความเป็นมา วันนี้เราจะพาไปดูประวัติสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลครับ โดยอ้างอิงจากเว็บไซต์วิกิพีเดียนะครับ อาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลนะครับ เป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพนะครับ ซึ่งเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีก ลีกสูงสุดของฟุตบอลอังกฤษนะครับ เราจะอ่านตามนี้นะครับ เป็นลีกสูงสุดของฟุตบอลอังกฤษนะครับ ตั้งอยู่ในเขตอิสลิงตันในกรุงลอนดอน เป็นสโมสรนะครับที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเป็นอันดับสามของอังกฤษ โดยชนะเลิศลีกสูงสุด สิบสาม สมัย รวมแชมป์ไร้พ่าย หนึ่ง สมัย เอฟ เอ คัพ สิบสี่ สมัย สถิติสูงสุดนะครับ ลีกคัพ สอง สมัย เอฟ เอ Community Shield สิบเจ็ด สมัย ยูฟ่าคัพวินเนอร์คัพ หนึ่ง สมัย และอินเตอร์ซิตี้แฟร์คัพ หนึ่ง สมัย อาร์เซนอลยังเป็นสโมสรที่เล่นในลีกสูงสุดของอังกฤษติดต่อกันยาวนานที่สุด ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึงปัจจุบัน มีสนามเหย้าคือ เอมิเรตส์สเตเดียม สโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก โดยคนงานในเขตลูวิช ในชื่อสโมสรฟุตบอลไดอัลสแควร์ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม พวกเขาเป็นสโมสรแรกจากลอนดอนที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลลีก ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม สโมสรได้ย้ายมายังลอนดอนเหนือ และย้ายสนามมายังอาร์เซนอลสเตเดียม ในย่านไฮบรี ก่อนจะเปลี่ยนชื่อสโมสรเป็นอาร์เซนอลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ต่อมาในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ สโมสรชนะเลิศฟุตบอลดิวิชั่นห้า ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ ห้า สมัย และ เอฟ เอ คัพ สอง สมัย และภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง พวกเขาชนะดิวิชั่นหนึ่งอีกสองสมัย และ เอฟ เอ คัพ อีกหนึ่งสมัย ก่อนจะชนะเลิศฟุตบอลลีกและ เอฟ เอ คัพ ในฤดูกาลต่อมานะครับ ในฤดูกาลเดียวนะครับ เป็นครั้งแรก ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ด และในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า แปดสิบเก้า นะครับ ขออภัย ถึงปี สองพัน อาร์เซนอลชนะเลิศลีกสูงสุด ห้า สมัย และ เอฟ เอ คัพ อีก ห้า สมัย และผ่านเข้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ สิบเก้า ฤดูกาลติดต่อกัน ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงปี สองพันสิบเจ็ด แฮเบิร์ต แชปแมน เป็นผู้จัดการทีมที่มีที่นำความสำเร็จมาสู่สโมสรในยุคแรก โดยพาทีมชนะเลิศการแข่งขันรายการในช่วงต้นทศวรรษนะครับ ใช่ ช่วงต้นทศวรรษนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และเป็นผู้ปรับปรุงระบบต่างๆภายในสนาม เช่นระบบไฟ รวมทั้งคิดค้นแผนการเล่นแบบ ดับเบิลยู เอ็ม ให้แก่วงการฟุตบอล เขายังออกแบบชุดการแข่งขันของทีมด้วยการปรับแขนเสื้อให้เป็นสีขาว และยังปรับโทนสีแดงบนตัวเสื้อให้ดูสว่างยิ่งขึ้น และเป็นผู้กำหนดหมายเลขให้แก่ผู้เล่นในทีม อาร์เซน แวงเกอร์ เป็นผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุด และคุมทีมยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึงปี สองพันสิบแปด โดยชนะเลิศถ้วยรางวัล สิบเจ็ด รายการ และเป็นผู้จัดการทีมที่ชนะเลิศ เอฟ เอ คัพมากที่สุด เจ็ด สมัย รวมทั้งพาทีมชนะเลิศพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ ซึ่งพวกเขาไม่แพ้ทีมใดเลยตลอด สามสิบแปด นัด โดยถือเป็นทีมที่สองที่จบการแข่งขันฤดูกาลในลีกสูงสุดของอังกฤษโดยไม่แพ้ทีมใด และเป็นทีมเดียวที่ทำได้ในยุคพรีเมียร์ลีกในช่วงเวลานั้น สโมสรยังทำสถิติไม่แพ้ในลีกติดต่อกันยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษจำนวน สี่สิบเก้า นัด และเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกในคริสตศักราชปี สองพันหก ซึ่งถือเป็นสโมสรแรกจากลอนดอนที่เข้าชิงชนะเลิศได้ อาร์เซนอลมีสโมสรคู่ปรับที่ตั้งอยู่ในย่านเดียวกัน คือท็อตแนมฮอตสเปอร์ โดยการแข่งขันระหว่างทั้งสองทีมเรียกว่าดาร์บี้ลอนดอนเหนือ อาร์เซนอลเป็นสโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่ามากเป็นอันดับที่ แปด ของโลกในปี สองพันยี่สิบ ด้วยมูลค่า สองจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ และยังเป็นสโมสรหนึ่งในสโมสรที่ผู้ติดตามมากที่สุดในโลก คำขวัญของสโมสรคือ ชัยชนะจากความเป็นหนึ่งเดียว นะครับ นี่ประวัติคร่าวๆนะ อืม ประวัติคร่าวๆนะครับ มาดูสนามแข่งกันเลยนะครับ ก็เป็นสีประจำสโมสรนะครับ ในหน้าประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ของสโมสรอาร์เซนอล พวกเขาใช้เสื้อสีแดงสด แขนเสื้อสีขาวและกางเกงขาสั้นสีขาวนะครับ เป็นชุดทีมเหย้า สีแดง เป็นการให้เกียรติสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการบริจาคอุปกรณ์ให้แก่สโมสร หลังการก่อตั้งในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก โดยมีที่มาจากเฟร็ดเบียร์ดิส และมอริสเวส สมาชิกผู้ก่อตั้งของสโมสรไดอัลสแควร์ ซึ่งเป็นอดีตผู้เล่นของฟอเรสต์ที่ย้ายมาทำงานในย่านบูลลิช ในขณะที่พวกเขารวบรวมผู้เล่นทีมชุดใหญ่ในพื้นที่แต่ยังหาชุดแข่งไม่ได้ ทั้งคู่จึงเขียนจดหมายไปยังสโมสรเก่า เพื่อขอความช่วยเหลือ และได้รับชุดแข่งขันและลูกฟุตบอล โดยมีเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีแดงเข้ม และสวมกางเกงขาสั้นสีขาว และถุงเท้าที่มีห่วงสีน้ำเงินและสีขาว สนามแข่งนะครับ ในช่วงแรกอาร์เซนอลลงเล่นที่สนามย่านบูลิชบริเวณตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงลอนดอน แต่เนื่องจากอยู่ในพื้นที่ลับเลที่คับแคบ ไม่สะดวกต่อการเดินทางและจุผู้ชมได้น้อย เฮนรี่ นอริส ผู้บริหารคนใหม่จึงนำทีมย้ายมาสู่ลอนดอนเหนือ และพวกเขาได้เปิดใช้สนามอาร์เซนอลสเตเดียมในย่านไฮบิวรีและเป็นสนามเหย้าของอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ หก กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันหก โดยมักจะเป็นที่รู้จักในชื่อไฮบิวรี่ เนื่องจากตั้งอยู่ในย่านไฮบิวรี่ และแฟนๆ มักจะเรียกแห่งนี้ มักจะเรียกสนามแห่งนี้ด้วยฉายาน่ารักๆว่าบ้านของฟุตบอลนะครับที่สนามแรก มาดูนะครับ ต่อไป ผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นนะครับ ตัวสำคัญหลักๆ ก็จะมี ผู้รักษาประตูครับ อารอน แรมสเดล วิลเลียม ซาลิบา นะครับ เบนไวท์ ทอมัส ปาเต นะครับ กราเบรียล มากันเยส นะครับ บุคโย ซาก้า มาร์ติน โอเดการ์ด กราเบรียล เชซุส นะครับ กราเบรียล มาชิเนลลี่ นะครับ เอ็ดดี้ เอ็นเกเทีย แล้วก็ดาวิด รายา นะครับ ก็คือผู้เล่นคร่าวๆนะครับ เรามาดูบุคลากรนะครับ ผู้จัดการทีมเป็นมิเกล อาร์เตต้าจากประเทศสเปนนะครับ ผู้ช่วยผู้จัดการทีมมีสตีฟ บราวน์จากประเทศอังกฤษ อัลเบิร์ต สตอยเฟนเบิร์ก จากประเทศเนเธอร์แลนด์ คาร์ลอส คูเอสตา จากประเทศสเปน นิโคลา โจเวอร์ จากประเทศฝรั่งเศส มิเกล โมลิน่า จากประเทศสเปน ผู้ฝึกสอนผู้รักษาประตู กาน่า ปาวอน จากประเทศสเปน ผู้ดูแลทีมเยาวชน แพเมสเตอร์คัตเอสโน จากประเทศเยอรมนี ผู้จัดการทีมรุ่นต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปี เควิน เบสซี่ จากประเทศอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่รู้จักนะครับ หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการ ชัสฟอซิส จากสหรัฐอเมริกา หัวหน้าทีมแพทย์ แกรี่ โอริสโค จากจำไม่ได้ครับ ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิค เอดู จากบราซิล อดีตผู้เล่นที่มีชื่อเสียงนะครับ บ๊อบ วิลสัน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ จอร์จ เกรอัม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง โอ้เยอะเลยนะครับ ไม่หมดหรอกอ่ะวันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆสำหรับประวัติทีมฟุตบอลอาร์เซนอล ครั้งหน้าจะเป็นทีมอะไรนะครับ ติดตามรับชมได้ครับ สวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ